สวัสดีครับ ผมซุ้ม ส.สุริยันต์ฟาร์มนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตเจ้าสาตัวนี้นะครับ ที่ผมไปชน เอากำลังกับเพื่อนมานะครับ เปิดปากนะครับ เนี่ยไปตีกับเชิงมาด้วยนะครับ ตัวนี้ลอย2 โล 8นะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับ สวยงามดีนะครับ เตะโฉบดูแล้วนะครับ ใช้ได้เลยครับผมนะครับ ผมมาเตะกับเชิงมานะครับ ใช้ได้เลยครับ ตีไก่เข้าดีนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับที่ผมจะเลี้ยงชนอีกต่อไปนะครับ เนี่ยตัวนี้ครับผมนะครับ ผมเตะดูแล้วโอ้สองคอเลยครับผมเยี่ยวหาสองหัวเลยนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาเลยนะครับ นะครับ นะครับ ขาไม่ตายนะครับ ตัวนี้ครับเดินตลอดนะครับ ตีกับเชิงมาแล้วนะครับ นะครับ ยกหนึ่งนะครับ ไม่เจ็บเลยครับแบบเปิดปากนะครับ เนี่ยสภาพ ไปชนมาก็ประมาณ 2-3 วันครับ2 วันนะครับวันอังคารเมื่อกี้นะครับ นะครับนี่ฮะเลยมาปล่อยให้ไก่มันได้เดินเล่นนะครับ ตัวนี้ผมมองว่าใช้ได้เลยครับผมนะครับ เดี๋ยวรอกำลังรออะไรเลี้ยงแข็งๆหน่อยนึงครับเดี๋ยวผมจะไปไล่ที่ป่านะครับ3 ยกนะครับตัวนี้ฮะ กระดูกโครงสร้างดีนะครับจับใหญ่นะครับ ไก่ประมาณ8 เดือนกว่า9 เดือนนะครับตัวนี้ครับ ปีกเต็มทุกเส้นนะครับตัวนี้ตีเจ็บดีครับเห็นชัดเลยนะครับ ขนาดลงนวมใหญ่นะครับยังไม่หัก นะครับขนาดลงนวมใหญ่ยังไม่หักนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ เตะเข้าดีนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมชอบเลยครับผมนะครับ นี่ครับ ตอนนี้น่าจะทันมกราอยู่นะครับเดี๋ยวเลี้ยงตัวนี้ออกก่อนครับเพราะอีกตัวหนึ่งที่ผมเลี้ยงอยู่ ผมมองว่ามันน่าจะดุดแล้วครับผมนะครับ คงจะได้ผสมไว้ นะครับเต็มคอกเลยครับตัวนั้นครับ นะครับเดี๋ยวเลี้ยงตัวนี้แทนนะครับ ดูทรงแล้วตัวนั้น น่า จะถ่ายขนครับเพราะขนเริ่มหมองแล้วครับ นะครับ ผมว่าเดี๋ยวจะเลี้ยงตัวนี้ชนแทนนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ ตีเจ็บมากครับตัวนี้ครับเห็นแววดีเลยครับผมนี่ครับ แววดีเลยครับตัวนี้ฮะ นี่ฮะ นะครับ ตีหัวล่างดีครับตัวนี้ครับ นะครับ อย่าช้ามาแล้วกันนะครับ มันแน่นอนครับผมตัวนี้ นี่ครับ 102 โล 8 นะครับ รอยเชิงมาตรฐานเลยครับผมตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ สีสันสวยงามครับเต็มนะครับ วันนี้จะปล่อยวิ่งไว้ก่อนนะครับ น่าจะมกราได้ชนแน่นอนนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็เพิ่งวันที่ 12 เองนะครับ 12 ก็จะทำเนื้อทำตัวเลี้ยง ปล้ำเลี้ยงปล้ำไปนะฮะ แล้วก็ไปไล่แข่งนะครับ เดี๋ยวจะเอากำลังไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ตัวนี้ฮะ นี่ครับ กินข้าวย่อยดีนะครับ ตัวนี้ผมว่าอนาคตดีนะครับ นะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ นะครับ ส.สุริยันต์ฟาร์มนะครับผม ฝากกดติดตามใน YouTube ให้ด้วยนะครับ นะครับ ส่วนถ้าชนแล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดตใน Facebook แทนนะครับ เพราะว่าใน YouTube เขาจะไม่ให้ลงนะครับ นะครับ ที่ YouTube ก็จะเป็นสุริยันนครธรรมนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ ที่ทำการรับชมผมอยู่ตลอดนะครับผม ขอบคุณมากครับ